เข้าสู่ช่วงการเมืองนะครับใน
ค่ะ
ข่าวมีคมเช้านี้ก่อนจะไปที่บทความเปลวสีเงินคนปลายซอย
ค่ะ
ไปอุ่นเครื่องเผาหัวกันด้วยการ์ตูนการเมืองก่อน
ได้ค่ะเริ่มต้นกันที่การ์ตูนของพจน์นะแนวหน้าการ์ตูนนะคะไปดูภาพกันก่อนอันนี้มีขี่หมูมาด้วยนะไม่ใช่ขี่รถขี่มอเตอร์ไซค์นะเป็นขี่หมูค่ะแต่หมูที่ถูกขี่นั้นต้องเป็นโรคนะด้วยสภาพหมูไม่พร้อมแต่คนที่ขี่หมูเนี่ยถือทั้งปังตอถือทั้งมีดอิโต้นะบอกว่าคนเป็นโควิดหมูติดอหิวาไม่รู้จะอยู่ทำอะไรกันมาอย่างนี้เขาขี่หมูนี้แล้วก็ถามคนที่กำลังอุ้มหมู2ตัวแล้วกำลังวิ่งหนีเนี่ยหน้าเอ๊ะคุ้นใครหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เหรอ
<laughs> อุ้มหมูอยู่2ตัวแล้วบอกว่าทุ่ม574ล้านเยียวยาผู้เลี้ยงหมูอยู่เพื่อเยียวยาไงเหมือนเป็นการตอบคำถามคนขี่หมูตามมานะบอกว่าอยู่ทำอะไรอ๋ออยู่เพื่อเยียวยาไงนะคะ
ครับ คือการ์ตูนพจน์นี่กำลังบอกว่าไอ้คนด่าเนี่ย
<laughs> ค่ะ
กำลังพยายามโหนกระแส แล้วก็กำลังพยายามขี่ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยเพื่อโจมตีทางการเมือง
อืม ค่ะ อืม
คนเป็นโควิดหมูติดอหิวา ไม่รู้จะอยู่ทำหาอะไรกัน
<laughs> หลายประเด็นเลยนะ
นะ คือโรคหาภาษาชาวบ้านเขาเรียกโรคหาโรคอหิวา
ค่ะ
แล้วก็ภาพคนที่กำลังขี่หมูที่มี ASF นี่นะ
ค่ะ
ถือปังตอมาด้วยนะจะมาไล่ฆ่านะ
ค่ะ
ส่วนคนที่กำลังอุ้มหมูหนี
วิ่งหนีสุดชีวิต
เพื่อที่จะดูแลหมูที่ยังเหลืออยู่ ทุ่ม574ล้านเยียวยาผู้เลี้ยงหมู
ค่ะ
นะการ์ตูนพจน์บอกว่า ไอ้คนที่อยู่ทำหาอะไรเนี่ยมันหมายถึงไอ้คนที่กำลังเล่นการเมืองกันทุกเรื่องนี่ต่างหากพูดง่ายๆ
อื ม
ส่วนไอ้คนที่อุ้มหมูหนีเนี่ยนะนี่อยู่เพื่อเยียวยา
อืม
อันนี้การ์ตูนพจน์นะ
ค่ะค่ะ ไปต่อกันที่กูว่าแล้วบัญชาคามินกันบ้างอันนี้เป็นเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะใครว่าซิโนแวคห่วยดูหญิงหน่อยที่เคยด่าว่าห่วยยังแอบไปฉีดมาตั้ง2เข็มจนวันนี้เธอยังไม่ติดโควิดเลยแถมยังมีแรงไปตั้งพรรคใหม่ ผู้ชายคนที่ใส่สูทเนี่ยคือมือเนี่ยดึงแขนของผู้หญิงอยู่นะผู้หญิงก็พยายามจะเอามือปิดหน้าตัวเองปัดป้องบังหน้าตัวเองสุดฤทธิ์นะคนผู้ชายที่ถามนี่เขาบอกหนูต้องเอาเจ๊มายืนยันแล้วล่ะ
คือผู้ชายคนนี้หน้าตาคล้ายๆรัฐมนตรีสาธารณสุข
คล้ายเนาะ
แล้วก็พูดว่า
หนู
ใครว่าซิโนแวคห่วย ดูหญิงหน่อยที่เคยด่าว่าห่วยสิ
ค่ะ
ฉีดตั้ง2 เข็มแล้ววันนี้ยังไม่ติดโควิดเลยนะแถมมีแรงไปตั้งพรรคใหม่บัญชาคามินกูว่าแล้วก็เลยบอกว่า หนูต้องเอาเจ๊มายืนยันแล้วแหละ ไม่ใช่ผู้ชายคนนี้พูดนะผู้ชายคนนี้บอกว่าใครว่าซิโนแวคห่วยฮะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
บัญชาคามินก็เลยแนะว่า หนูต้องเอาเจ๊มายืนยันแล้วแหละนะ
เอามายืนยันเอามาเป็นพรีเซนเตอร์ไหม
ว่าซิโนแวคเนี่ยมันไม่ได้ห่วยเห็นไหมคนฉีดเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ป่วยเลยคนนี้นะแต่ว่าคนนี้เนี่ย ได้มีการเข้าชื่อและมีการฟ้องว่านะว่าห้ามซื้อซิโนแวคนะตอนนั้น
อ๋อค่ะค่ะ
นะ ส่วนสวนสัตว์การเมืองโป้งเดียวจอด นี่สวนสัตว์การเมืองโป้งเดียวจอดฮะ
โอ้ยสารพัดสัตว์เลยนะในภาพที่เห็นนะคะมีหมูตัวโตนั่งเก้าอี้อยู่แล้วบอกว่าใช่สัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกันแต่สัตว์บางตัวเท่าเทียมกว่าตัวอื่นแล้วก็เป็นคิวให้ยืนเรียงค่ะก็จะมีม้าแก่ๆตัวหนึ่งนะแล้วเขาบอกว่าคิวผู้สูงอายุก็นำโดยม้าแก่มีเป็ดมีหมาที่ต้องใช้เครื่องค้ำยันเนี่ยนะแล้วก็คิวฉีดวัคซีนใน Animal Farm อันนี้เขาฉายภาพให้เห็น
ครับ คือเขากำลังจะบอกว่าเนี่ยมันคิวผู้สูงอายุเห็นไหมทุกตัวเนี่ยแก่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสิงสาราสัตว์ทั้งหลายแต่ไอ้หมูเนี่ยมันยังไม่แก่ไอ้หมูตัวนี้มันยังไม่แก่
ค่ะ ค่ะ
แต่มันได้นั่งฉีด
ได้นั่งฉีดแล้วก็พูด
แล้วมันยังอุตส่าห์ด่าตัวอื่นด้วยว่าใช่สัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกันแต่สัตว์บางตัวเท่าเทียมกว่าตัวอื่นนี่คือประโยคทองใน Animal Farm นะ
ค่ะ
คิวฉีดวัคซีนใน Animal Farm นะโป้งเดียวจอดสวนสัตว์การเมืองใน ASTV ผู้จัดการออนไลน์นะ
ค่ะน่ารักดี
ส่วนเดอะเมตตาดีเรื่องวัคซีนเนี่ยเดอะเมตตาดีได้มีการทำภาพให้ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเริ่มออกมาบอกกันว่าเฮ้ยไม่เคยด้อยค่าวัคซีนกันเลยนะเห็นไหมฮะเดอะเมตตาดีก็เลยบอกว่าเอ้าถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
ก็จะทำภาพให้ว่าไม่ได้ด้อยค่านะ
ค่ะ
แล้วก็ยังอุตส่าห์บอกด้วยนะว่า
ว่า
เคยออกมาเชิญชวนให้คนไปฉีดด้วยซ้ำเราพวกเราคุณช่อเคยพูดเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
เมตตาดีก็เลยทำภาพนี้ให้ครับ แอสตราเซเนกา จากโรงงานของพ่อใครไม่ฉีดเราฉีด นี่แล้วก็เป็นภาพ
แล้วก็เป็นภาพบุคคล
นะมีภาพคุณธนาธรคุณช่อคุณพิธาแล้วก็คุณเจี๊ยบนะคุณวิโรจน์นะแล้วก็คุณหมอทศพรคุณรังสิมันต์โรมแล้วก็จานะฮะ
ค่ะ
พวกเราขอขอบคุณสยามไบโอไซเอนซ์ที่ผลิตวัคซีนอันมีค่าให้คนไทย เห็นไหม ก็บอกว่าไม่เคยด้อยค่าเนี่ย
ไม่เคยได้ค่าไม่เคยด่าวัคซีน
แล้วก็บอกว่าที่ไปฉีดเนี่ยเพื่อที่จะช่วยรณรงค์อีกต่างหากนะ
ประชาสัมพันธ์ดึงให้คนมาฉีดเยอะๆสีสันดี
เดอะเมตตาดีก็เลยทำเป็นโปสเตอร์ให้นะ ส่วนบทความเปลวสีเงินคนปลายซอย
ค่ะ
สนทนาภาษาใจเขาใจเราเปลวสีเงินนี่ครับแล้วก็ภาพคุณธนาธรมาประกอบ ในบทความนี้คุณเปลวสีเงินก็พูดถึงเรื่องที่คุณธนาธรเนี่ย ได้มีการแสดงความเห็นตอบโต้หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกขุดคุยถูกเปิดโปงเรื่องการไปฉีดวัคซีน
ข้อมูลหลุดได้ยังไง
ซึ่งคุณธนาธรเองก็ยอมรับว่าได้ไปฉีดวันนั้นจริงทุ่มเศษแต่อ้างว่าไม่ได้มีการข้ามหัวคนแก่ไม่ได้มีการใช้อภิสิทธิ์ชนอะไรแต่อย่างใด
ค่ะ มันก้นขวดเหลือก้นขวด
แล้วก็ไม่เคยไปฉีดไม่เคยไป ด้อยค่าคุณภาพวัคซีนด้วยนั่นคือคำอธิบายของคุณธนาธรและประกาศฟ้องถูกใส่ร้ายป้ายสีฟ้อง
ค่ะ ใครเอาข้อมูลออกมา
แล้วก็จะฟ้องหน่วยงานรัฐด้วยพวกเผด็จการเครือข่ายอนุรักษ์นิยมที่สุมหัวกันสนับสนุนกันเอาข้อมูลส่วนตัวได้ออกมาสู่สาธารณะนะคุณธนาธรบอกจะฟ้อง
ค่ะ
คุณเปลวสีเงินบอกว่า กรณีนี้เนี่ยทำให้คิด แล้วก็เขียนบทความเรื่องด้วยใจเขาใจเราเนี่ย คุณเปลวสีเงินได้หยิบยก นะได้หยิบยกเอา ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยมหิดลที่มีคำขวัญ อยู่ เนี่ยคุณเปลวเนี่ยบอกว่า คำขวัญที่ว่าเนี่ยอยู่ตรงตรามหาวิทยาลัยเนี่ยนะเดี๋ยวลองเอาภาพขึ้นมาเต็มๆนะ นี่ อัตตนัง อุปมังกะเร
อืม
นะ
ค่ะ
อัตตนังอุปมังกะเร คุณเปลวบอกว่า แปลตามพยัญชนะคงไม่เข้าใจกันแต่ถ้าแปลโดยอัด ทุกคนต้องร้องอ๋อนะ อัตตนังอุปมังกะเรแปลว่า เอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นไงล่ะ
อืม
นี่เป็นคำตรัสจากพระโอษฐ์พระพุทธองค์นะ ก่อนที่มหาวิทยาลัยมหิดลจะใช้เป็นมอตโต้มีที่มาที่ไปควรทราบอีกเยอะไว้วันหลังค่อยมาอ่านกัน แต่ที่คุณเปลวสีเงินหยิบขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะชวนให้คุณธนาธรคิด เอาใจเขามาใส่ใจเรานี่แหละคือหัวใจประชาธิปไตยแท้จริง ที่อ้างกันว่ากูจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบหรือประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินคือหลักประชาธิปไตยนั่นน่ะ
ค่ะ
จะบอกว่าประชาธิปไตยแบบนั้นเป็นประชาธิปไตยที่หัวใจคือควาย ที่ผมให้ทอนดูมอตโต้มหิดลก็ด้วยเจตนาให้ทอนเข้าใจคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา ทอนอ้างว่าถูกกล่าวหาถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกทำลายชื่อเสียงให้คนเข้าใจผิดเรื่องแย่งฉีดวัคซีนคนแก่เรื่องอภิสิทธิ์ชนไปฉีดวัคซีน
ค่ะ
แล้วทอนบอกจะใช้สิทธิ์ฟ้องร้องมันทุกคนเลย รัฐบาลเผด็จการองค์กรเจ้าที่รัฐบุคคลนะ ใจเขาใจเรา คุณเปลวสีเงินบอกว่านี่คือใจเราอันหลังนี่คือใจเรา
ค่ะใจของทอน
ที่รุ่มร้อน ที่จะฟ้องร้องเนี่ยนี่คือใจเรา
ค่ะ
ใจของทอน ทีนี้ทอนลองมองใจเขา
อืม
คือใจคนอื่นที่ถูกปัญหาเดียวกับทอนบ้างสิ ว่าเมื่อถูกแบบนี้เขาทำยังไง ทอนพยายามรณรงค์ยกเลิกมาตรา112ใช่ไหม
อืม
มาตรา112ในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยบอกว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นะต้องระวังโทษจำคุกนะ ทอนทราบใช่ไหม พระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองแต่ทรงอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเช่นเดียวกับประชาชนทุกคนในขณะที่ประชาชนเช่นทอนมีสิทธิ์ใช้กฎหมายฟ้องร้องปกป้องพิทักษ์รักษาเกียรติตัวเองเต็มที่ แต่พระมหากษัตริย์ถูกจำกัดสิทธิ์โดยไม่มีสิทธิ์จะใช้กฎหมายฟ้องร้องปกป้องพิทักษ์รักษาพระเกียรติ แม้แต่มาตราเดียว มีเพียงรัฐธรรมนูญมาตรา 6 เท่านั้นที่บัญญัติว่า องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆไม่ได้ แล้วก็มีมาตรา112ในกฎหมายอาญาเพื่อให้สอดคล้องต้องกันตามรัฐธรรมนูญ แต่ว่ากลุ่มคุณธนาธรเนี่ย
ค่ะ
พยายามที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงหมดเลยไง
อืม
นะคุณเปลวสีเงินจึงบอกว่า นี่คือนิยามในส่วนของใจเขาตามพระพุทธพจน์ อัตนังอุปมังกเร ธรถูกกล่าวหาธรใช้สิทธิ์ฟ้องกล่าวผู้กล่าวหาได้
อืม
นั่นคือใจธร
ค่ะ
ธรคำนึงถึงใจเขาบ้างสิแล้วธรลองตอบ พยายามล้มมาตรา112เพื่ออะไร เพื่อ จะได้มีคนจ้วงจาบหยาบช้าใส่ร้ายป้ายสีทั้งใต้ดินบนดินเพื่อตัดต่อภาพเสียงทำคลิปทำการ์ตูนทำเรื่องใส่ร้ายป้ายสีพระมหากษัตริย์มุ่งล้มทำลายสถาบันได้อย่างสะดวกสบายใช่หรือไม่ ทั้งที่ผู้เสียหายคือพระมหากษัตริย์ก็ทรงไม่มีสิทธิ์ฟ้องร้อง
ค่ะ
ทั้งบ้านเมืองปราศจากกฎหมายคุ้มครองป้องกันให้ พระยกเลิกกฎหมายไปแล้วเนี่ย
หมดเลยนะค่ะ
นะ นั่นคือธรและพวกต้องการเปิดทางสะดวก ให้กับใครก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ล้มชาติล้มสถาบันเนี่ย กำจัดเครื่องกีดขวางบางๆนี้ออกไปอย่างนั้นใช่หรือไม่
อืม
คุณเปลวสีเงินจึงบอกว่าเนี่ยคือประเด็นที่อยากจะให้คิด ตัวเองถูกกล่าวหาให้เสียหายคิดว่าเสียหายเนี่ยฟ้อง
ค่ะ ฟ้องเลย
แต่พระมหากษัตริย์ถูกกล่าวหาให้เสียหายแล้วด้วยความเท็จด้วยนะ
ค่ะ
กรณีของพระมหากษัตริย์นี่ด้วยความเท็จนะฮะอันนี้ผมเติมให้แต่ว่าของคุณธนาธรเนี่ยคุณธนาธรก็รับว่าตัวเองไปฉีดจริง
ไปฉีดจริง
ในทุ่มเศษ
ค่ะของวันที่หนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้เข้าคิวตามระบบแล้ววันนั้นคนแก่เขารอคิวฉีดกันเพียบ แล้วทุ่มเศษเนี่ยคุณธนาธรอธิบายว่า ไม่ใช่ VIP ไม่ใช่อภิสิทธิ์ชน
อืม อืมอืม
มันก็เป็นคำอธิบายของคุณธนาธร
ค่ะ
พออธิบายมาพบสื่อก็ออกว่านี่คุณธนาธรอธิบายอย่างนี้แต่ข้อเท็จจริงคือ
อธิบายแบบนั้น
ไปฉีดวันนั้นไปฉีดเวลานั้น แล้วไม่ได้ไปฉีดจองผ่านระบบแบบที่
อ่าอ่า
คนชราเขาจอง
ค่ะ
แต่คุณธนาธรจะบอกว่ามันไม่ใช่อภิสิทธิ์ก็เป็นสิทธิ์ที่จะพูดไงแต่คนอื่นเขามองยังไงล่ะทีนี้
อืม
มันเป็นความเห็นไง
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงคือไปฉีดจริงไหมจริงไปฉีดที่นั่นใช่ไหมใช่
ฉีดจริง ใช่
ไปฉีดเวลาทุ่มเสร็จใช่ไหมใช่
ใช่
แล้วคนอื่นเขาฉีดอย่างนี้บ้างได้ไหม ก็ลองคิดดูนะฮะคุณเปลวสีเงินเนี่ยจึงทิ้งท้ายว่านี่คือเรื่องใจเขาใจเรา พระมหากษัตริย์ถูกกล่าวหาให้เสียหาย ใส่ร้ายด้วยความเท็จด้วยถูกข่มขู่อาฆาตมาตร้ายด้วย
ค่ะ
แล้วจะไม่สามารถฟ้องร้องใครได้ มีมาตรา112ไว้ก็เป็นเกราะป้องกัน แต่กลับมีคนกระเฮี้ยนกระหือรือจะให้ยกเลิก หรือว่าต้องการล้มจริงๆใช่ไหม นี่คือคำถามทิ้งท้าย
ถามกลับ ค่ะ
ของคอลัมนิสต์อาวุโสเปลวสีเงินสนทนาภาษาใจเขาใจเรานะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้ศาลอยุธยานี่ก็พิจารณาอนุญาตปล่อยชั่วคราวรุ้งปนัสยา
ค่ะ ใช่ค่ะมีคำสั่งออกมาแล้วนะคะปล่อยตัวชั่วคราวไปจนถึงการพิจารณาคดีเสร็จสิ้นนะคะแล้วก็ศาลจังหวัดอยุธยาจะนัดอีกครั้งในวันที่8กุมภาพันธ์นะคะไปฟังเสียงรุ้งปนัสยากันหน่อยค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเรื่อง กำหนดเวลาออกจากบ้านนะคะอันนี้สำคัญคือว่า อย่างเราเนี้ยเราเรียนสังคมวิทยาเนาะเรียนภาควิจัยด้วยซึ่งมันต้อง หาข้อมูลหรือว่าเก็บข้อมูลลงพื้นที่เงี้ยค่ะจริงๆภาคเราคณะเราเป็นคณะที่ต้องลงพื้นที่บ่อย เนาะ ซึ่งโอเคมีสถานการณ์โควิดก็ทำให้ลงพื้นที่ไม่ได้แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็อาจจะมีการลงพื้นที่แบบว่าไปทัศนศึกษากันอีกรอบหนึ่งซึ่ง หวังว่าพอถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่มีกำหนดระยะเวลาการอยู่ในบ้านเพราะไม่งั้นเนี่ยจะผมคิดว่ามันจะเป็นปัญหา มากต่อการเรียนในรายวิชาแต่ละตัว
ค่ะเจ้าตัวก็พูดถึงเรื่องของการกำหนดระยะเวลาต่างๆด้วยรวมถึงกำไล EM ด้วยนะเจ้าตัวบอกว่าอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนและการลงพื้นที่ของเขาตอนนี้ทางทนายความบอกว่าปรึกษากับทางพ่อแม่และตัวรุ้งเองนะคะจะทำหนังสือชี้แจงต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ให้ช่วยลดเงื่อนไขตรงนี้ได้หรือไม่ทั้งการกำหนดเวลาและก็การใส่กำไล
ครับ ครับ
EM นะคะ
ครับคือ ลุงปนัสยาเนี่ยมีหลายคดีนะฮะ3
ค่ะ
คดี คดีชุมนุม19 กันยา
ค่ะ
นะก็คือช่วงชุมนุมปี 63 คดีชุมนุม2 ธันวาไป5 แยกลาดพร้าว
ค่ะ
นะเมื่อธันวา
ค่ะ
63 แล้วก็อันนี้ของศาลอาญารัชดานะแล้วก็คดีอยุธยาจะไม่ทนอีกต่อไป
ค่ะ
คดีที่ศาลจังหวัดอยุธยา
อืม
นะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยข้อหาคดีหลักข้อหาหลักก็คือ112 นะ
ค่ะ
ศาลเนี่ยมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว นะศาลอาญาเนี่ยปล่อยตัวชั่วคราวถึง16 มิถุนายนแล้วก็ยกเลิกเงื่อนไขที่ให้ใส่กำไล
ค่ะ
EM นะและห้ามออกนอกเคหสถานเนี่ยศาลท่านยกเลิก
อืม
นะครับอันนั้นคือศาลอาญานะฮะ
ค่ะ
แต่มีการเพิ่มรายละเอียดห้ามทำกิจกรรมที่อาจกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และศาลในทุกด้าน
ค่ะ อืม
นั่นคือศาลอาญา
ค่ะ
คดีนั้นนะฮะคดีนั้นศาลให้ ไม่ต้องใส่กำไล EM แล้ว
ค่ะ
นะแล้วก็ออกนอกเคหสถานได้
ค่ะ
นะแต่ห้ามไปทำกิจกรรมที่กระทบกับสถาบันและศาลเพราะคุณมีคดีอยู่แล้ว
ห้าม ห้ามร่วมชุมนุม
คุณมีคดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ ส่วนคดีที่อยู่ศาลจังหวัดอยุธยาที่ลุงพูดตอนท้ายเนี่ย
นี่แหละ ค่ะ
ยกเลิกกำหนดเวลาประกันตัวนะแล้วก็ลดเงื่อนไขเหลือ3ข้อเช่นเดียวกับศาลอาญา
ค่ะ
ศาลอาญาให้ถึงกลางเดือนมิถุนาพร้อมถอดกำไล EM แต่มีการเพิ่มเงื่อนไขคือห้ามทำกิจกรรมกระทบศาล
ห้ามชุมนุม
ใช่ไหมฮะทีนี้ศาลอยุธยาเนี่ยให้ประกันไม่มีกำหนดแล้วก็ลดเงื่อนไขเหลือ3ข้อเหมือนศาลอาญาแต่มันก็จะยังมีกรณีของศาลที่
ค่ะ ค่ะ
ให้มีการยกเลิกกำไล EM เนี่ย
อืมอืม
ซึ่ง ยังแตกต่างในรายละเอียดกันอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ติดศาลใดศาลหนึ่งก็ยังต้องใส่อยู่นึกออกไหม
ค่ะใช่
เพราะว่าเป็นคดีนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาอันนี้เอาไปให้เหตุผลกับศาลอีกศาลหนึ่งด้วย
อืม อืมค่ะ
จะได้ปลดหมดพูดง่ายๆ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือกรณีของรุ้งปนัสยา
คดีเยอะหลายเรื่องนะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะเป็นคิวของเบญจาอปัน ก่อนหน้านี้เนี่ยเราคงจำได้ว่าบรรดาแกนนำม็อบ3นิ้วเนี่ยประกาศจะไม่ยื่นประกันอีกแล้วจะอยู่ยาวใช่ไหมแต่สุดท้ายรุ้งก็ยื่น
อืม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  ค่ะ
แล้วก็เบญจาอปันก็ยื่น แล้วศาลนัดวันนี้ทีนี้
วันนี้ช่วงบ่ายนะคะ
อันนี้เพิ่มเติมให้นะฮะ
ค่ะ
เบญจาอปัน ที่ไปชูป้ายวัคซีน
หน้าสถานทูต
หลังจากที่นายธนาธร วีโอไลฟ์เรื่องเกี่ยวกับวัคซีนพระราชทานโจมตีเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น คนแรกที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้คือเบญจาอปัน
อืม
แล้วธนาธรก็คือคนที่ไปยื่นขอประกันตัวให้เบญจาอปัน
อืม
เห็นไหมแล้วเบญจาอปันนี่ก็อยู่ในเรือนจำที่ผ่านมาแล้วก็มีคดีเยอะเลยช่วงหลังกลายมาเป็นแกนนำเลยขึ้นเวทีปราศัยด้วยช่วงหลัง
ค่ะ หลายเรื่อง ค่ะ
แล้วก็มีคดีต่อเนื่องมานะฮะ แล้วธนาธรก็วาดรูปเบญจาอปันประมูล เอาเงินไปช่วยศูนย์ทนาย
อืม
นี่คือความเกี่ยวพันระหว่างธนาธรกับเบญจาอปันที่ยังเป็นเรื่องน่าสนใจอยู่ว่าเบญจาอปันกับธนาธรเนี่ย ทำไมธนาธรพูดเรื่องนี้ปุ๊บเบญจาปันขับเคลื่อนทันทีแล้ววันหลังเนี่ยเพนกวินก็มาด้วยคราวนี้ไปที่หน้าสำนักงานสยามไบโอไซเอนซ์ถ้าจำได้
โอ้สอดรับกันเลย ค่ะ
ครั้งแรกนี่คือไปชูป้ายที่ ไอคอนสยามแล้วหลังจากนั้นไปที่สยามไบโอไซเอนซ์แล้วหลังจากนั้นเบญจาปันก็ร่วมกับกลุ่มนี้มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ไปเดินที่พารากอน
ค่ะ
จนเดิน112เดินอะไรอะนะ
ใช่ใช่
วันนี้ศาลนัดเบญจาอปันฟังคำสั่งจะปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่
ค่ะ
อันนี้น่าสนใจนะฮะว่า
ค่ะ
จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเหมือนรุ้งไหม
อืม
รายละเอียดมันเหมือนกันไหมแต่ละคดีเพราะเบญจาอปันมีกี่คดีที่เป็น 112นะแล้วแต่ละคดีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะ
จะมีเงื่อนไขไหม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวติดตามกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนกรณีของการเคลื่อนไหวในบ้านเรา ที่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ ทำไมมีบทบาทขององค์กรหน่วยงานอย่างเช่นศูนย์ทนาย
อืม
อย่างเช่น NGO
ค่ะ
อย่างเช่นบางทีก็จะมีเจ้าหน้าที่ทูตเจ้าหน้าที่ในสำนักงานทูตของชาติตะวันตกบ้างของสหรัฐบ้างไปสังเกตการเรื่องโน้นเรื่องนี้ เมื่อวานนี้ฮะ ไบอันเบลติก ได้มีการวิเคราะห์นะวิเคราะห์ถึงภัยคุกคามใหม่ ในบริบทของประเทศไทย
ค่ะ
นะกรณีของการเคลื่อนไหวต่างๆไบอันเบเลติกนี่มองว่าการลงถนนในปีนี้
ค่ะ
มันจะไม่
To poison the minds of young people all across the region, not just in
ใหญ่โต เป็นขบวนการ แต่จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
Thailand,
จะมีการนำ เสนอข้อมูล
and how this is creating a ticking time bomb
ทำเป็นสงครามข้อมูลข่าวสาร
that will have very unpredictable
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะที่ไบอันเบเลติกวิเคราะห์เรื่องนี้สั้นๆนะ
results in the near to intermediate future. And I want to talk about information warfare, and I want to talk about how the US and US-backed groups here in Thailand and elsewhere across Southeast Asia, how there is this constant, perpetual campaign to poison the minds of young people all across the region, not just in Thailand, and how this is creating a ticking time bomb that will have very unpredictable results in the near to intermediate future, and why it is so crucial to do something about this now before it gets any worse. Now, we already know the US is doing this. We already see the US funding entire armies of media groups. Here in Thailand, you have Prachatai, you have Isan Record, you have Thai Lawyers for Human Rights and iLaw, which don't really seem like news organizations, but they have a very significant presence on social media. And so they do play a role in shaping narratives. They're doing all of this, and they're all coordinating together because they're all funded by the same handful of
นี่คือตอนต้นเลยนะที่ไบอันเบเรติกนี่
ค่ะ
วิเคราะห์เลยว่า
You can see
มหาอำนาจเนี่ย
the US is going to double down on this
มี บทบาทในหลายภูมิภาค แล้วก็มีองค์กร
and haven't really been doing anything about this as is.
หน่วย งานที่ได้รับ ทุน แล้วมาเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งด้วย
It's going to be
อืมค่ะ
นะที่ไบอันเบเร
double as bad this year and in the coming years.
ติกวิเคราะห์เมื่อสัก ครู่นี้ นี่เป็นสงครามรูปแบบ ใหม่
I want to show
ค่ะ
เป็นภัยความ
people this.
มั่นคง รูปแบบใหม่
This was one of the things that came out of the
ค่ะแทรกซึม
ไบอันเบเร
House
เข้ามา
ติกใช้คำ ว่าภัยคุกคาม
Democracy, not democracy, just new ways the U.S.
บทใหม่
can meddle in other people's
เดี๋ยวไป ฟังบทสรุปวิเคราะห์ตอนท้ายนะฮะ
This is from the White House. So this is a looming danger this year and in coming years. From 2022 onward, the further we go into the 21st century, the more important information space will be. Look at how business is transforming because of the internet, because of apps, because of delivery services that are able to coordinate through the internet. If you are not protecting your nation's information space, you're not protecting it at all. You're not protecting your country at all. It doesn't matter how many tanks you have. It doesn't matter how many warplanes, submarines, surface warships. It doesn't matter. If they can infiltrate your information space and poison the minds of your population, who's going to get into those warplanes? Who's going to man the borders or get on the ships and protect your shores? Nobody. And so this is what the US has always been very good at. This is one of the few things they have left, and it's one of the things that they are openly talking about doubling down. So I thought this is the beginning of the year. This is going to be a persistent issue all throughout 2022 and onward. So I thought this would be a great topic to start with. This is the 21st century. Information space is as important to protect as a nation's airspace, their land borders, and their shores. I've said it a million times. I'm going to keep saying it. And just to refresh everyone's memory as to what the Solutions are. The most obvious solutions are putting up a firewall, protecting your information space's borders, just like you protect your physical borders. You control everything that crosses those borders. Why wouldn't you protect your information space in a similar way?
นี่เป็นการวิเคราะห์ของไบรอัน เบเรติกนะฮะ ซึ่งมีการนำ เสนอ อยู่ใน
And then number two, just like a country
YouTube ใครสนใจเดี๋ยวไป
ค่ะ
กดติดตามได้
controls all of its
อืม
รวมไปถึงสถาบันทิศทางไทยก็ได้มีการนำมาทำเป็นรายการเฉพาะรายการหนึ่งเลย
อืมค่ะค่ะ
เป็นการวิเคราะห์การเมืองในระหว่างประเทศ ภูมิรัฐศาสตร์การเมืองนะชาติมหาอำนาจเป็นยังไงเป็นมุมมองซึ่ง
อืม ค่ะ
ไม่ใช่มุมเดียวกันกับที่สื่อหลักในตะวันตกรายงาน จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องการออกมาเคลื่อนไหวที่ปัจจุบันเนี่ยมักใช้ฉากหน้าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่
ออกมาเคลื่อนไหวแทนนะ
แล้วก็ เอามานิยามว่านี่คืออนาคตของชาติ
อืมตัวแทนคนรุ่นใหม่
แล้วถ้าเกิดไม่ได้ทำแบบนี้เสมือนหนึ่งว่าอนาคตของชาติจะไม่มี
อืม
คนรุ่นใหม่มันต้องเคลื่อนแบบนี้นะมันต้อง3
อืม
นิ้ว มันต้องโจมตีรัฐบาลมันต้องโจมตีเผด็จการมันต้อง
ค่ะ
เข้าไปถึงสถาบันที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง มันจริงหรือเปล่านะในกระทรวงการต่างประเทศแฟนเพจ เขาก็จะมีการมอนิเตอร์รายวัน นะในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีบางวันที่ลงรายละเอียดก็จะแจ้งข่าวในต่างประเทศดีๆเพียบเลยฮะ
อื
Booster
ม
ล่าสุดมีเรื่องนี้เป็นทีมไทยที่
2021 นะครับ ซึ่งจัดโดย
อ๋อ
ชนะการประกวด
สำนักงาน สำนักเลขาธิการนโยบายอวกาศ
S Booster
ค่ะ
แห่งชาติของญี่ปุ่นนะครับ
2021 นะฮะ
วันนี้
เนี่ยฮะ
อืม
กระทรวงต่าง
ทีมจาก
ค่ะ
ประเทศต้องขอแสดงความยินดี
ประเทศไทยนะฮะเก่งมาก นี่
ต่อรางวัลชนะเลิศนะครับของทีม
ชนะ
Echo Space นะครับจากประเทศไทย ที่ได้รับรางวัลการเข้าร่วมงาน S Booster 2021 นะครับรอบชิงชนะเลิศ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาที่กรุงโตเกียวนะครับ S Booster เป็นการแข่งขันประกวดแนวคิดทางธุรกิจที่ใช้เทคโนโลยีอวกาศนะครับสำหรับทีมจากเอเชียและแปซิฟิก เริ่มจัดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2560 นะครับ เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักเลขาธิการนโยบายอวกาศแห่งชาติ หรือว่า National Space Policy Secretariat นะครับของญี่ปุ่น กับพันธมิตรองค์กรด้านอวกาศต่างๆนะครับของญี่ปุ่น นะครับ ในหลายองค์กรนะครับทีม EcoSpace ของไทยนะครับได้รับรางวัลนี้ โดยการนำเสนอเทคโนโลยี ดาวเทียมสำหรับตรวจจับไฟป่านะครับ หรือว่า IoT Satellite The Wildfire Early Warning Detection Systems นะครับ ซึ่งใช้เครือข่ายของโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งท้าทายที่เกิดขึ้นจริงนะครับในประเทศไทยและในภูมิภาคนะครับ และใช้ข้อมูลภาพจากดาวเทียมของจิสด้านะครับหรือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและ ภูมิสารสนเทศนะครับ จับนะครับจุดร้อนนะครับหรือฮอตสปอตที่เกิดขึ้นในป่า นะครับเพื่อลดปัญหาการ รับส่งสัญญาณในพื้นที่เป้าหมายรวมถึงเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่และกลุ่มอาสาสมัครต่างๆนะครับโดยได้มีการทดสอบต้นแบบที่มหาวิทยาลัยโตเกียว ระหว่างเดือนตุลาคม 2563 นะครับ และเริ่มเดือนมีนาคม 2564 นะครับปีที่แล้วก็ได้เริ่มมีการใช้งานแล้วที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทีมจากประเทศไทยยังได้รับรางวัล Sponsor Award นะครับจากบริษัท Sony อีกด้วยนะครับ นวัตกรรมนี้เป็นการตอบสนองต่อปัญหาที่เป็น global issues นะครับเป็นประเด็นระดับโลกนะครับ เนื่องจากไฟป่า เดี๋ยวนี้เรียกได้ว่าต้องเกิดขึ้นทุกทวีปแล้วนะครับ จึงเป็นแนวคิดที่มีประโยชน์ต่อสังคมโลกเป็นอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะการลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ผู้ชนะรางวัลจะได้รับเงินทุนเพื่อพัฒนาเทคโนโลยี
เห็นไหม
อันนี้ก็เป็นการแข่งขันนะคะ โดยใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้
ครับ
แล้วก็แข่งกันทั้งหมดนี้200 ทีมเลยนะคะแล้วก็มีเข้ารอบไปทั้งหมด
เป็นไง
12 ทีม มีจากทีมญี่ปุ่นนี่ 7 ทีมประเทศไทยของเราก็คือ
ฮะ
1 ทีมหนึ่งเดียวนี่แหละ
ครับ
ส่วนอินเดียก็เข้าไปถึง 2 ทีม แล้วก็มีออสเตรเลีย 1 แต่สุดท้ายเราชนะเลิศมาได้ได้รับเงินรางวัล
ครับ
3 ล้านบาท
ไม่ขี้เหร่นะฮะ นี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงดีๆไงแล้วก็เอามาใช้ได้จริงเลยเกี่ยวข้องกับปัญหาจริงของประชาชนเลยก็คือเรื่องของ
ค่ะ ใช่ ใช้ได้จริง ไฟป่าที่เกิดขึ้น
ไฟป่าแล้วมันตามมาด้วยเรื่องมลภาวะไง
ใช
ที่ต้องไปแก้ปัญหานะครับ
่ ค่ะ
อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงดีๆเรื่องเทคโนโลยีเรื่องทีมคนไทยแล้วก็มีเยาวชนคนไทยนะที่ไปคว้ารางวัลแบบนี้เยอะเลยนะฮะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ส่วนเทคโนโลยีอันหนึ่งที่กลายมาเป็นประเด็นทีนี้ จับดาวธงดาวเทียมอะไรไม่สนละตอนนี้แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือหมอพร้อม